หลังจากที่เขาสุกแล้วค่ะ เราก็ถอดปลั๊กออกได้เลยนะ นี่ค่ะ เราถอดปลั๊กออกแล้วนะ เราก็จะได้ข้าวต้มแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะสำหรับข้าวต้มคุยหรือข้าวต้มกุ้ยของอุ๋ยก็เสร็จแล้วค่ะ หุงด้วยหม้อหุงข้าวสะดวกมีน้ำยำแค่พริบตาเราก็ได้เมนูมากมายหลากหลายแบบนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ ช่วงนี้เนาะอากาศเริ่มเย็นแล้ว เรามาทำข้าวต้มทานกันค่ะ วันนี้นะอุ๋ยก็มีวิธีการหุงข้าวต้มด้วยหม้อหุงข้าวค่ะ เราไม่ต้องเสียเวลาในการมายืนคนข้าวต้มของเรานะคะ พร้อมกับสูตรน้ำยำค่ะ สูตรน้ำยำยำอะไรก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ข้าวค่ะ ก็เป็นข้าวสารนะ ที่เราหุงข้าวกินกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ข้าวที่อุ๋ยใช้วันนี้ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิเนาะก็ปริมาณนะก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกของบ้านนั้นๆเนาะวันนี้ค่ะอุ๋ยจะหุง1ถ้วยค่ะ ให้ใช้เป็นถ้วยอะไรก็ได้นะ ขนาดไม่จำเป็นต้องเป็นขนาดเท่าอุ๋ยนะ อาจจะเล็กกว่าใหญ่กว่าได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ก็อุ๋ยจะใช้1ถ้วยค่ะ1ถ้วยตวงนะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดค่ะ นะเราก็ล้างค่ะ ล้างก็2น้ำเนาะ นี่ค่ะเราก็หาเนาะตะแกรงรูๆ มากรองเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ มาค่ะแล้วก็มาหุงกันเลยค่ะ รอให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ที่อุ๋ยให้ใช้ถ้วยนะ เวลาเราตวงน้ำค่ะ เราจะได้รู้ขนาดปริมาณน้ำนะ รับรองเลยค่ะว่าหุงกี่ครั้งก็จะเหมือนเดิมค่ะ ก็เนาะ ข้าว1ส่วนค่ะ อุ๋ยจะใส่น้ำนะ นี่ค่ะ ข้าว1ส่วนนะ อุ๋ยจะใส่น้ำ6ส่วนค่ะ นี่นะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนหุงข้าว1ถ้วยก็ใส่น้ำ6ถ้วยค่ะ ใครหุง2ถ้วยก็ใส่น้ำ12ถ้วยนะคะ นี่เลย ถ้วยในที่นี้เป็นถ้วยอะไรก็ได้นะคะ ขนาดค่ะ แต่เวลาตวงเราก็จะใช้ถ้วยที่เราตวงข้าวเนี่ยค่ะ ตวงน้ำค่ะ นี่ค่ะผมจะใส่น้ำ6ถ้วยนะคะ1ถ้วยต่อน้ำ6ถ้วยค่ะ1ส่วนต่อน้ำ6ส่วนนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะอุ๋ยจะใส่น้ำต้มสายชูลงไปค่ะ ประมาณเนาะ1ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายที่ใส่ลงไปนะ ไม่ได้ทำให้ข้าวของเราหวานขึ้นเนาะแต่ความหวานของน้ำตาลนะจะไปช่วยรัดข้าวค่ะไม่ให้ข้าวบานนะ นี่เลยใส่เป็น1ช้อนชาค่ะ เพิ่มรสชาติเนาะให้กับ ข้าวค่ะข้าวต้มเนาะหุยก็จะใส่ค่ะเกลือประมาณนะครึ่งช้อนชาค่ะไม่เยอะเนาะ ค่ะแล้วก็คนเลยเนาะ นี่ค่ะเพิ่มความหอมด้วยใบเตยค่ะใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะเราก็นำมาใส่ในหม้อหุงข้าวค่ะ ปิดฝาเลยแล้วเราก็กดนะคะหุงข้าวปกติได้เลยค่ะ ช่วงที่เรารอค่ะข้าวต้มนะเรามาทำน้ำยำกันดีกว่าค่ะส่วนประกอบที่อยู่จะทำน้ำยำวันนี้นะก็จะมีมะนาวค่ะ1ถ้วยตวงนะหรือ250 ml ค่ะนี่นะตัวนี้เลย1ถ้วยตวงเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ100กรัม น้ำตาลมะพร้าวค่ะ100กรัมค่ะ เกลือค่ะ1ช้อนชานะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะเราก็ใส่ น้ำตาลมะพร้าวค่ะน้ำตาลทราย แล้วก็เกลือค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆใส่เนาะมะนาว อย่าใส่เยอะเนาะเดี๋ยวคนยากเราค่อยๆใส่ค่ะคนเพื่อให้น้ำตาลทรายและน้ำตาลมะพร้าวของเราละลายก่อนค่ะ ค่ะเราก็ใส่ให้หมดเลยเนาะหลังจากน้ำตาลทรายน้ำตาลมะพร้าว ละลายแล้วเนาะเราก็ใส่มะนาวลงไปเลย แล้วเราก็คนค่ะ ให้ละลายเลยนะ ละลายให้หมดค่ะ หลายๆคนคงบอกว่าโอ้ยทำน้ำยำเยอะขนาดนี้ทำเก็บไว้เลยค่ะใส่ตู้เย็นไว้นะเราจะทานเมื่อไหร่นะเราก็ออกมาใช้ค่ะสะดวกและง่ายค่ะสามารถเก็บในตู้เย็นไว้ได้เป็นเดือนเลยค่ะ เราก็ผสมทีเดียวเลยเนาะไม่ต้องมาทำอยู่ทุกวันทุกวันทุกครั้งที่เราจะทำทุกเมนูเนาะ ผสมเอาไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็คนให้ละลายเลยนะคะหลังจากละลายแล้วเนาะก็ เป็นอันว่าใช้ได้เนาะเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมว่าจริงๆแล้วข้าวต้มกุ้ยไม่ได้เรียกว่าข้าวต้มกุ้ยนะคะเมนูนี้ก็จะเรียกว่าข้าวต้มพุ้ยหรือข้าวต้มคุ้ยค่ะแล้วก็จนมาปัจจุบันเนาะก็ผิดเพี้ยนมาจนเป็นข้าวต้มกุ้ยไปซะแล้วค่ะ ข้อมูลเท็จจริงยังไงเพื่อนๆสามารถมาให้ความคิดเห็นใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ข้อมูลนี้อุ๋ยได้มาจากป๊าป๊าค่ะ จริงๆแล้วเนาะข้าวต้มเขาจะเรียกว่าข้าวต้มคุ้ยค่ะ เป็นการทานลักษณะของชาวจีนนะ แต่จนมาปัจจุบันเนี้ยก็เป็นกุ้ยไปซะละค่ะ ก็จะติดปากเนาะข้าวต้มกุ้ยเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็เทใส่โหลไว้เลยเนาะหรือจะเป็นขวดอะไรก็ได้ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้นะ เก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยค่ะ แต่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำค่ะ ส่วนที่เป็นอาหารเมนูที่ออกรสเค็มอย่างเดียวก่อนนะคะ นี่เลยก็จะเป็นปลาเค็มค่ะ ไข่เค็มค่ะ วิบอกเลยนะง่ายมาก หอมแดงค่ะ เราซอยรอไว้เลยนะ โรยลงไปเลย นี่ค่ะ ก็จะโรยลงไปเลยนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็โรยเนาะพริกเลย พริกนี้ตามชอบเลยนะ ก็แล้วแต่เลยเนาะใครชอบทานเครื่องอะไรเยอะก็ แล้วแต่เลยนี่ จะใช้พริกขี้หนูพริกจินดาได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะ นี่เลยค่ะ น้ำยำที่เราทำไว้เนาะเราเขย่าหน่อยค่ะ หลังจากที่เราออกมาจากตู้เย็นเนาะ นี่ค่ะ ราดลงไปเลย ปลาเค็มค่ะ นี่เราก็ตกแต่งด้วยความน่ากินเนาะด้วยผักชีค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แล้วนะคะยำปลาเค็มยำไข่เค็มค่ะ นี่ค่ะ ยำกุ้งแห้งค่ะ นี่นะ ให้รินน้ำออกเลยค่ะ ให้นำกุ้งแห้งค่ะรินน้ำออกเลยนะทำไมถึงให้แช่น้ำก่อนนะ กุ้งแห้งเราจะได้ไม่แข็งค่ะ เวลาเราเอามายำนะ แช่น้ำให้เรียบร้อยเลยค่ะ ให้นิ่มนะ นี่ค่ะเขาจะนุ่มขึ้นเลยนะ แล้วพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็จะมีเนาะน้ำยำเนาะนี่เลย แล้วก็ขิงค่ะ เราซอยเลยนะ แล้วก็มีพริกหอม แล้วก็ผักชีต้นหอมค่ะผมจะใส่ทั้งผักชีและต้นหอมนะคะ ค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันนะ เดี๋ยวจะไม่ใส่เยอะมากเนาะ เพราะว่าเราทำไม่ได้เยอะนะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เอากุ้งแห้งเราลงไปทอดเลยค่ะ รอให้น้ำมันร้อนนะ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้ใช้ไฟแรงเนาะ เพื่อให้กุ้งแห้งของเรานะกรอบไวแล้วก็ไม่แข็งค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ เราจะไม่ทอดกุ้งแห้งนานนะ เดี๋ยวจะแข็งค่ะ นี่ค่ะยำกุ้งแห้งนะ ก็กุ้งแห้งที่เราทอดแล้วนะ ใส่ไปเลย นี่ค่ะ น้ำยำเนาะที่เรามีแล้ว ใส่ลงไปเลย กุ้งแห้งนะของเราค่ะ แค่น้ำเนาะความเค็มก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ละ เราจะเพิ่มค่ะ น้ำปลาเนาะหน่อยนึงนี่ค่ะ ชิมรสตามชอบเลยนะ ใส่ขิงไปค่ะ แล้วก็หอมค่ะ ต้นหอมและผักชีค่ะ ยำเลย ถ้าเรารู้สึกแห้งนะ เราก็สามารถปรุงเพิ่มได้เลยค่ะ เราก็ได้แล้วนะ เราก็บอกเลยนะว่าสะดวกจริงๆค่ะ และช่วงนี้นะ อากาศก็เย็นค่ะ สามารถทำเมนูนี้ทานได้บ่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะยำกุ้งแห้ง นี่ค่ะ เกี๊ยมฉ่ายค่ะ เกี๊ยมฉ่ายยำนะ เหมือนกันเลย เกี๊ยมฉ่ายเขาจะมีรสชาติออกเปรี้ยวอยู่แล้วนะ นี่ค่ะ เวลาเรายำค่ะ ไม่ยากเลย เราก็ใส่ไปเลยนะ ก็ใส่น้ำยำของเราค่ะ ซึ่งตัวของเกี๊ยมฉ่ายของเราก็จะมีออกรสเค็ม แล้วก็รสออกหวานอยู่แล้วนะ ใส่น้ำยำลงไปค่ะ น้ำปลาค่ะ นี่นะผมจะใส่ในอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกันเลยนะ น้ำยำแล้วก็น้ำปลาค่ะ พริกค่ะ หอมแดงเนาะ ก็จะได้แล้วนะ ง่ายๆเลย ใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ ผมบอกเลยนะว่าง่ายมากเห็นไหมคะ เราจะยำค่ะ เกี๊ยมฉ่ายหรือจะเป็นไชโป๊นะ ได้เหมือนกันเลยค่ะ ใช้วิธีเดียวกันเลยนะ เราก็จะได้แล้วนะ เกี๊ยมฉ่ายยำค่ะ ยำกุนเชียงค่ะ ใครชอบทานอะไรเนาะก็ หาเครื่องกันเลยค่ะ เนี่ยผมก็จะใส่ประมาณค่ะ 1 ช้อนนะ น้ำปลาค่ะ ส่วนของกุนเชียงเนาะเขาก็จะมีรสชาติในตัวของเขาอยู่แล้วนะผมก็จะใส่เน้นให้เป็นเปรี้ยวนำนะ ใส่หอมลงไปเลย พริกค่ะ ตามด้วยผักชีและต้นหอมนะใส่ไปเลยค่ะ ทำแบบง่ายๆเนาะ แล้วก็เวลาเรายำเมนูที่มีรสชาติออกเค็มแล้วเราก็ใส่ปริมาณของน้ำปลาลดลงได้เลยนะคะ ชิมรสได้ตามชอบเลยค่ะเราจะใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราหุงเนาะผ่านไปได้สักระยะหนึ่งแล้วแน่นอนค่ะว่าถ้าเกิดเราหุงข้าวด้วยปริมาณที่น้ำเยอะนะข้าวเขาจะไม่ดีดเนาะให้เป็นอย่างนี้เนาะเขาจะเป็นข้าวสวยเนาะแบบนี้เลยค่ะเราก็มาเปิดดูเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะเราไม่ต้องมานั่งคอยคนค่ะเราก็จะได้ข้าวต้มเนาะ เม็ดไม่บานค่ะอย่างนี้นะสังเกตดูเลย ข้าวสุกดีแล้วค่ะ แล้วก็ไม่อืดนะแบบนี้ค่ะหลังจากค่ะข้าวต้มของเราสุกแล้วเนาะเราก็มาเปลี่ยนโหมดของเราค่ะเป็นอุ่นเนาะ นี่อย่างนี้เลยค่ะจะได้ร้อนอยู่ตลอดเนาะแค่นี้เอง ปิดค่ะ หลังจากที่เขาสุกแล้วค่ะเราก็ถอดปลั๊กออกได้เลยนะนี่ค่ะเราถอดปลั๊กออกแล้วนะเราก็จะได้ข้าวต้มแบบนี้เลยค่ะ ส่วนใครชอบทานแบบน้ำเยอะๆเนาะเราก็ ต้มน้ำค่ะให้ใช้วิธีในการต้มน้ำกันเอาเองนะคะเราอย่าใส่น้ำเกินกว่าที่อุ๋ยบอกนะอุ๋ยบอกไว้เลยเพราะถ้าเกิดเพื่อนๆใส่น้ำเกินกว่าที่อุ๋ยบอกไว้อะข้าวเขาจะเละเกินไปค่ะแล้วก็จะไม่เหมือนข้าวต้มนะเขาก็จะเหมือนโจ๊กค่ะ ให้ใส่ปริมาณน้ำเท่าที่อุ๋ยบอกนะส่วนใครชอบทานแบบน้ำเยอะๆเนาะแบบใสๆอ่ะก็ให้ใช้วิธีการต้มน้ำค่ะต้มน้ำให้เดือดแล้วเราก็ผสมลงไปในข้าวต้มของเราได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ